ม King god castle นะวันนี้ก็จะมาลง อารีนา เนาะก็อาจจะเข้าคลิปประเด็นไม่ได้ทันจุดใจนะเพราะก็ชนะไปแล้วใน rank king โอเคมาเล่น King god castle ก็เอ่อ มาเล่นแบบ slow down ฟินฟิน ชิลๆสบายๆนะก็ไม่ต้องคิดมากสุสกะโอเค มาอือฮึ เริ่มจากการอ๋อไอเชี่ยนี่ประดับขี้โกง อันนี้ทีอาร์ขี้โกงเหมือนกันอ่าฮะ ช่องอ่าฮะ เอ่อถ้าสู้สู้คนนี้น่าจะ เสถียรกว่าปะ แต่เขามี Legacy มัวเนาะ ไม่รู้ลองดูครับ เขามีเขามี Legacy มัว แต่ว่าการสู้กับเขามัน เบสิกที่สุดแต่คนนี้ขี้โกงอะระยะ skill เขาไกลกว่า อืม โอเคครับชนะอยู่ ทำไมระยะเขาไกลกว่านะ เขาเซตลงห้าเหมือนกัน เขาใส่อะไรอะทำไมระยะตีเขาไกลกว่าเยอะจัง เซตลงห้า ร้อยแปดสิบ เขาก็เป็น skill เดียวกับผมทำไมระยะตีเขาไกลเชียว แต่ผมใส่เป็นเซตคอนนะ โอเคอืม สลับตัว โอเค โอเค เจอทีมเดียวกันก็ ชิลๆสบายๆไหลๆไป อืมฟู โอเคครับชนะได้ ชนะได้ อือหือแบบว่าเขาใส่มาเยอะมาก มันทีมเดียวกันจริงๆเนี่ยแบบว่าแต่แค่ ประดับประดับเขาจะไม่เหมือนผมเนาะประดับเขาจะใส่เหล็ก ไอ้นี่มาด้วยลูกตุ่มผมไม่ได้ใส่ลูกตุ่มมาผมใส่เป็นแยกล่างนะ อือฮึสองพันสี่สิบแต้มเนาะโอเค ก็ได้แต้มเยอะอยู่ เอตัวเลือกคู่ต่อสู้คนนี้ ไอ้นี่แน่เลย ปัด Legacy นี่อ่า Legacy ทีอาร์ สองคนนี้โกงกว่า สองคนนี้คือเดือด แต่มันก็ต้องมันต้องลองปะยังไงก็ต้องซัดอะ ยังไงก็ต้องซัดอยู่ดี ยังไงก็ต้องซัดสองคนนี้มันโดนบังคับต้องซัด โอ้ อันนี้คือโดนยิง แพ้แน่เลยเนี่ย น่าจะแพ้ ดูทรงแล้วไม่น่ารอด ไม่รอด เจอคนนี้ไม่ไหวแฮะ มัน ถ้าจะเจอไอตัวของไอ้นี่ได้ต้องใส่ อ่า ต้องใส่โล่ ซึ่งไม่ได้ใส่โล่นี้นี่ รอบนี้น่าจะแพ้ แพ้บายเลย อืม เนเรียมันต้องเจอโล่ ขี้โกง เนเรียนี่มันดิฟอยู่นะ หรือจริงๆเราต้องเปลี่ยนไปใช้ตัวของไอ้นี่มาแทนนะ ไม่หรอก พี ที อาร์ ก็ดีแล้วแต่ บิวนี้ไม่สู้กับเนเรีย เนเรียนี้มันแพ้เนเรีย ลองทีนี้หน่อยแล้วกัน ไม่น่าจะไหวปะ โล่เขาหนาเกิน ไม่ได้เอาตัวตบโล่มาด้วย เชี่ยโล่มันหนามาก เราไม่ได้เอาตัวตบโล่อย่าง ตัวตบโล่อย่างไอ้นี่มา ตัวหมาป่า ลืมชื่อไปแล้วว่าชื่ออะไรนะ ไลกาใช่ เออ ลืมไม่ได้เอาไลกามา ลืมหลายอย่างเลยเนี่ย ไม่ได้เอาไลกามาว่า จะขาดตัวตบโล่ อาจจะชนะแค่สองรอบแรก รอบหลังๆน่าจะไม่ไหวนะ แต่ก็โอเคชนะสองรอบแรกก็ได้อยู่ทีมนี้มันโหดอยู่นะเอาจริงๆทีมเขา แต่ดูเหมือนเราจะชนะทางแต่มั้ง มันก็เลยแบบว่าดูเหมือนทีมเขาจะไม่โหด แต่จริงๆทีมเขาโหดใช้ได้ น่าจะชนะเนเรียเมื่อกี้ได้มั้ง จาก จากความรู้สึกนะ น่าจะชนะเนเรียทีมที่แล้วได้ที่เราแพ้ไป แต่ยังว่าเกมมีชนะทางแพ้ทางก็เรื่อยๆไป <coughs> ก็ได้อยู่นะทีมนี้ทีมเรามันก็ชนะทีมนี้ได้ก็ โอเคมั้งแต่ทีมเนเรียก็เยอะอยู่นะ โอ้แต่โล่เขาหนักมาก คือถ้าทีทีอาร์เรายิงช้ากว่านี้นิดนึงคือโล่เขาแบบว่า เนี่ย เนี่ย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 เบลิน่าคนนี้คือสแต็กจนเกือบแพ้ผม เมื่อกี้ถ้าเขาเร็วกว่านี้นิดนึงผมน่าจะแพ้ ได้มาคืนมา ยี่สิบ แต้ม เสียไป สิบสาม หรือ สิบเจ็ด จำไม่ได้แต่ช่างมันนะ <coughs> อารีน่าผมว่าอยู่ rank king นะตอนนี้ส่วน สนามดูเดือดก็อยู่ใน rank king เช่นกันนะ สองพันแปดสิบหก แต้ม ตอนแรกขึ้นไป สองพันหนึ่งร้อย แล้วก็โดนพวกทีมพิเศษตกลงมานะ แต่ก็ได้นะ เดี๋ยวค่อยมาไต่ ไต่อารีน่าก่อน เอโตเนเรียอีกอะไม่อยากสู้เนเรีย ถ้าเราไม่ได้ใช้การัมโลนะ ไม่อยากสู้ทีมนี้ ไม่อยากสู้ทีมนี้ด้วย เสี่ยงดวงเอากัน โอ้โห เจอทีมคานาส คานาสเบลีน่าเหรอ อ้าว ไม่ใช่ เป็น เป็นทีมนี้นี่หว่า ไม่ใช่คานันเบลีน่า มันเป็นทีม เอ่อ ของไอตัวตัวนี้ ลืมชื่อ ชื่ออะไรนะ สุรัน ใช่ใช่ ลืมทีมของสุรัน เราเจอทีมสุรัน ว้าว ไม่นะ ทีม ทีม ดูเดือดมากเลย สุรัน ไม่อยากเจอสุรันเลย รู้สึกสุรันทีอาร์สู้ไม่ได้ปะ ไม่รู้เลยลืม ลืมว่าเราครั้งล่าสุดที่เราเจอสุรันเราแพ้หรือชนะ โอ้โหแล้วหมีนี่มันถึกด้วยดิ บอลบอลเดียเนี่ยจะเป็นแทงที่ถึกที่สุดในเกมตอนนี้ ถ้าจำไม่ผิด แต่เจอสุรันดีนะเรามีแช่เราก็เลยยังไหว ตอนรอบก่อนที่เจอมันไม่มีแช่แบบนี้มันก็เลยไม่ไหวสินะ แต่ก็เก่งอยู่ดีสุรันคิดว่านะ เราน่าจะสู้ได้เกือบหมด อาจจะไปแพ้ในเรีย ทีมนี้จากที่ดูรอบนี้ โหแต่หมีแม่งถึกจัด ไม่ชอบหมีเขาเลยหมีเขาแม่งถึกแบบว่าถือถึกมาก ทีอาร์ยิงธนูแบบรัวมากเลยกว่าหมีเขาจะตาย โชคดีที่มีแช่แข็งนะไม่ไม่นั้นสุรันสองตัวเปิด skill พร้อมกันนี่ไม่ไหวเลย โหดเกิน ก็ สองพันหกสิบสามแต้มก็ไม่เยอะไม่น้อยพอได้อยู่ เก็บไปทีละนิดทีละน้อย เก็บได้เก็บน้อยไปครับ การัมไม่อยากสู้เนลีไม่อยากสู้ไอเช่นนี่แพ้ทุกทีมเลยวะรอบนี้ ไม่น่าชนะใครได้ น่าจะแพ้หมด น่าจะโดนสะท้อนตายห่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหแล้ว แล้วเช่นนี่สุรันมันมารยาแม่ง infinite ด้วยนี่เวชิบหาย เลออนฮาร์ดผมดันถึกเกินเลยดิแล้วแม่ง แพ้เลยรอบนี้ ได้อยู่ป่ะ ขอขอร้องขอร้องขอร้องร้อง เลออนฮาร์ดตบตบให้มันตายตบตบสุรันขาดมันโง่ เลออนฮาร์ดสู้สู้ลูก stun มันชุกมันชกชกชก โอ้ shit โลไม่เข้าเลยจะไม่เข้าเลือดมาเลย โอ้โอ้โอ้เลออนฮาร์ดลูกพ่อ ชกมันชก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  แพ้รอบแรกไม่น่าจะมีโอกาสชนะแล้วปะ เธอมาละ เทปเลนอนฮาร์มาเลยฮาร์มันถึกเกิน ที่ข้อเสีย ที อาร์ นี่แบบแม่ง มันทำฝั่งตรงข้ามเด้งไปแล้วแบบว่า แพ้เพราะแบบ ที อาร์ อยู่ยืนอยู่กับที่แม่งเซ็งมากๆ แพ้ อ้าว shit oh my god baby fuck up ไม่ได้เลยผมอาจจะต้องทำเอง ยืนปกติไม่ได้ มันมันต้องเอา ที อาร์ มันต้องออกมาจากช่องเนี้ย ไม่นั้นแพ้จริงๆสามสองรอบที่แล้วควรจะชนะปะวะ เออถ้ามันทีมมันจัดแบบเนี้ย เนี่ยจัดอย่างนี้ชนะ คานาสมัน เนี่ย จะประมาณเนี่ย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 จะแบบเนี้ยสู้ได้ คานามัน มันสู้ ที อาร์ ไม่ได้อยู่แล้ว เนี่ยเออจากตอนนี้แต่แรกก็จบ เจอ punish เจอ punish ไปเลย เนี่ย เอาสตันไป โอเค จริงๆตอนแรกจะเอาเฮลันไปยืนในช่องนี้นะแต่ไม่เอาเดี๋ยว เอาเฮลันไปสตันสุรันคานาสดีกว่า ปับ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  มาสู้ไม่ได้อะคานามาสู้เนเดียไม่ได้ เอ้ทีอาร์ไม่ได้เสียดายสองรอบแรกแพ้แบบงงๆไปนึกว่าเขาจะเป็นทีมสะท้อนกาลัม แต่มันคือคานาสโอเค Oh shit here we go again คานาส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 เหรอ คานาไม่ติดซีซีนั้นก็ ถ้าคานาไม่ติดซีซีนั้นก็ต้องช่องนี้ปะ อืม คานา fuck up ซีซีอ่ะ คานาไม่ติดซีซีนี่ของชอบผมนะ พระบิดาเจ้าท่านไม่เล่นซีซีนั้นก็โดนซะ ตัวละครไม่ติดซีซีก็โดนสอยหมดอ่ะ นี่ครับคานาคนเมื่อกี้เก่งกว่าเพราะว่าเขาติดซีซีได้ <laughs> มันทำให้ ทีอาร์ผมยิงไม่ถึง แต่พอคนนี้ไม่ติดซีซีรู้เรื่องเลย โอเค ในก็ปล่อยให้พวกนี้เดินมาหน้าฟุบฟุบฟุบ ปับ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 เรียบร้อย easy เจอคานานี่ ปั๊มแต้มง่ายอยู่นะ เพราะคานามันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ส่วนตัวที่เจอคานามาไม่ค่อยแพ้นะ แต่ทีมกาลัมผมไปแพ้คานาบ่อยมากเลย ทีมอื่นชนะคานาชิวนะ แต่พอเป็นกาลัมนี่มันแบบ อะไรกันครับเนี่ย โหแต่ว่าเมื่อกี้แรงอะเมื่อกี้โดนอะไรไปแรงจัด เฮลัน เฮลันยืนนี่ ยืนหน้าไป ซีซีครับ สตันปุ๊บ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  โอเค หมด ทีมเขาค่อนข้างเปราะนะ พูดถึงเราทีมเป็นทีมที่ค่อนข้างเปราะบางมากๆ ถือว่าดี เป็นทีม การซ้อมรบที่ดี ทีมนี้คือบรีน่า อู้ถ้วย เมื่อชนะเอฟไม่จากทีมนี้ที่พัฒนาป้องกันเด็ดขาดสมัย คืออันนี้ทีม ทีมไอ้นี่สินะ โอ้โห เป็น Legacy Legacy เขาตึงมากๆเลยนะ คนนี้ แต่ว่ามันอ่อนสุดในนี้ปะ จริงๆ ถ้าดูดีๆ คือทีมบนมันควรจะอ่อนสุด แต่ตัวละครเราแพ้ทาง จริงๆ หรือทีมกลางคือแข็งสุดอะ ไม่แน่ใจเลย แต่ตัวละครเราไม่ค่อยแพ้นะ แต่อย่างว่าแหละ อะไรก็เกิดขึ้นได้ เพราะสำหรับผมทีมบนแม่งดูกากสุดอะ นี่ครับ เห็นไหมครับ turn แรกชนะ แต่ turn สอง turn สามไม่แน่น่าจะเริ่มเจอลิเอะลิเอะมาตอนละอืม แต่อันนี้เขาหนาอยู่ปะ อาเก้ เซโต อู้ อาเก้เป็น Legacy มัวด้วยว่ะ อาเก้ Legacy มัว ค่อนข้างสูตรอยู่นะ ถ้าอาเก้ Legacy มัว ของดี เฮียเก็บไว้เถอะ Legacy มัว เอ่อ อาจจะใส่ป้องกันเด็ดขาดไม่ได้เลย อาจจะต้องเอาออกมาช่วงหนึ่ง ประมาณนี้ แล้วเป็นของดีเฮียเก็บไว้เถอะ เขามี เขามีการเติมมานาอยู่ ฝั่งนู้น Legacy โหดมากๆ แต่เราไหวปะ ไหวนะ เพราะตัวละครเขาไม่ค่อยเก่ง ตัว Legacy เขาโหดมากเลยนะคนนี้ แต่นั่นแหละตัวละครเขาไม่ค่อยเก่ง เราก็เลยชนะได้ ถ้าตัวละครเขาเป็นตัวเก่งๆก็เราไม่น่าจะไม่ไหวเลย แต่ตัวละครเขามันไม่ค่อยเก่ง เราเลยไหว แต่สักพักตอนนี้ก็น่าจะไม่ไหวแล้ว อีโต ไม่ไหวแล้วอะรอบสี่